สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล เด้อค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
กินตำบักหุ่งกับย่างกุ้งค่ะ
ตำบักหุ่งสูตรฝีมือพ่อดำเด้อค่ะ
แม่นค่ะพี่น้อง ฝีมือพ่อดำนะคะ พี่น้องก็น่าสิรู้ว่าฝีมือพ่อดำมันเป็นแนวใด อื้อหือ
ระหว่างฝีมือพ่อดำกับฝีมือแม่นก น้องวุ้น ว่าอันใดแซ่บกว่ากัน
น่าจะพ่อดำนะ แม่นบ่วาย หือ
พ่อดำเฮ็ดติดเค็ม
แต่วายก็กิน การปอกกุ้งมันง่ายง่าย
หือ ตอนบักขาม อืม มื้อนี้เรามาประเทศหยัง
พม่า อื้อหือ ถูกตำมะขามหมกมะขาม โคตรส้ม
โคตรจะแซ่บ
เอาบ้านลองกินเบิ่ง
กินแล้วไง
กำลังจะโทษเอาไว้นะคะว่าเอ้ยว่าบ่ปิดการแจ้งเตือน
น้องวุ้นผู้บ่าวหลายเด้อค่ะพี่น้อง
กลุ่ม ไผสิไปคือว่ามีผู้บ่าวคน ให้เว้าอยู่ อือ เขาเว้านี่เขินแล้วเด้
มั่วเด้อ
หาให้เว้าพี่น้อง
นี่
ธรรมดาของคนมีความรักเนาะค่ะ ก่อนนอนเขาก็สิโทรคุยนำกันนะคะ บ่คือน้องวุ้น น้องวุ้นบ่มี
น้องวุ้นน่ะรถไฟตำกัน
บ่ จริงจริงน้องวุ้นบ่ได้คุยหลาย น้องวุ้นแค่แบบเหงา เอ๊ย บ่แม่นบ่เหงา
อ้าวอ้าว
อยากอยู่คนเดียวนะคะ แบบนอนดูหนังคนเดียว
เสย
โอ๊ย เซยนี่คุ้นคุ้นเนาะ
<laughs>
คุ้นคุ้นน่ะ
เป็นหยัง
เหมือนได้ยินมากับไผอะ กับคนที่แบบว่าคุยนำปะ
เขาเว้านำกัน เขาเว้าทั่วประเทศเนาะ
เซยน่ะบ่
อืม
น้องวุ้นยังบ่เห็นพี่น้องเว้าว่าเซยนำน้องวุ้นเลย ใส่ว่าเว้าทั่วประเทศ น้องวุ้นยังบ่เว้าเลย
แล้วแต่ เอ้า
น้องวุ้นหลามแหละหม้องนั้นน่ะ ส้มมาก
แซ่บบ่
เซยค่ะ
เต็มสิบให้เท่าใด
เซยค่ะ มีคำหนึ่ง ไม่บอกอย่าหลอกถาม กุ้งติดคอพี่น้องอย่าฟ้าวพากันหัว
เสย
ที่จริงพี่น้องเห็นบ่แต่ก่อน แมวเป่า แมวเป่าเด้อค่ะพี่น้อง แมวเป่า แมวเป่า แต่ว่าตัวจริงน่ารักเดะ
อืม
แต่ว่าร้องเป็นตาย้าน
เออ ตาแบ๊วๆ
อืม
อ้วนๆขนฟู
อืมตัวแบบ ร้องตาย้านกะด้อ
ๆ อืม
บ่แม่นแมวบ้านน้องวุ้นนะคะ เพราะว่าแม่นกบ่มักแมว
แม่นกมัก
มักพ่อดำ
อืม
มักคนหัวงอก พ่อดำก็มี <laughs> แม่นบ่
ถ้าพ่อเห็นช็อตนี้เท่ากับบ้านบึ้ม
บ่ พ่อก็มี แบบเริ่ม เริ่มแก่ชรานะคะ
เอ้า รุ่นน้องอะอยู่โรงเรียนเอิ้น เอิ้นพ่อ เอิ้นพ่อเราว่าอ้ายอะ อ้ายดำ อ้ายดำ
หรอ
อืม เด็กน้อยอะ
เป็นหยังคือเอิ้นอ้ายดำ เขาให้เกียรติพ่อดำหรือเปล่า
ให้เอิ้นพ่อใหญ่บ่
เอิ้นว่า ดำ ก็อ้ายดำ ก็ถูกแล้ว แต่ว่า
ก็พ่อยังบ่เฒ่าไง
อืม แบบยังออกหนุ่มหนุ่มอยู่แต่ว่าก็เริ่มมีหงอก
ยังบ่จบกับมีหงอก
อ้าว เออ อืม
อย่าสั่น อ่ะถามถามถาม ถามคนใดคนละหนึ่งข้อมา
อือฮึ
แต่ถามดีดีนะ
อือฮึ
บ่เอาอะ
ย้านหยัง อือหือ ถืกบักกอกอีกแล้ว
อือ ลุงวุ่นกินเบิดจักตัวแล้ว
หก แต่ว่าเดะ
คือกินหลายแท้
เอ้า
รู้สึกคันปาก
แต่ว่านะ
คันบ่
อืม บ่ได้แพ้กุ้ง นู่นมันแม่นออทิสติกเทียม
ออทิสติกเทียมมันเกี่ยวหยังกับแพ้กุ้ง
ยุ่นดอกดาวแล้วว่าซื่อซื่อ รู้บ่ลืมหยังยากที่สุด
ลืมหยัง
ลืมตาไปโรงเรียน
เกาแหน่ หยอกหยอกหยอก
ให้เอิ้นอ้ายขนาดมาเกาให้เดียวปาก ยับมาแหน่ ตกเฟรมตกเฟรม
เบิดมื้อ
เบิดมื้อหยัง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเบิดมื้อ
อืม
บ่อยากกินหรอก มีแต่มัน
โอ้โห เยิ้มๆอ่ะอ้วน ไม่พูด
ไผอ้วน
<laughs>
นูนจอย ข้างหลังโรแมนติกแฮง เหมือนในบ้านกับคนนั้นเลย
อะไร
อะไรทำไมแสดงว่ามีเหรอ
หมายถึงอะไร
อ๋ออ๋อค่ะพี่น้องตอนนี้น้องอุ่นก็อิ่มแล้วเด้อค่ะ ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล นำเด้อค่ะ เอาแม่ว่าสิฝากหยังฝากพี่ฝากน้อง
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์บอกยัง
พอแล้ว
อืม ค่ะร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ
สู้